ไงมนุษย์ วันนี้เรามาเล่นน้ำล่ะ นี่แมวชมพูเอง ถ้าทุกคนไม่คุ้นก็ <laughs> ไม่หรอก เราอะเป็นเพื่อนกับแคตตี้มามานานแล้วทุกคนแต่ว่าเราน่ะไม่เล่น Roblox อืมเราแค่ไม่เล่น Roblox แค่นั้นเองนะ แต่ว่าเราอะอยู่ในเกม Zepeto เย่เย่เย่เราเป็นเพื่อนกับแคตตี้ แคตตี้เป็นแมวสองสีเนาะ ส่วนเราเป็นแมวสีเดียวเนาะ เป็นแมวชมพูเนาะ น่ารักเนาะ น่ารักเนาะ วันนี้เรามาเที่ยวสวนน้ำอ่ะ แต่ขอโทษด้วยนะคงพาทุกคนไปด้วยไม่ได้เพราะว่า เดี๋ยวกล้องมันพังอ่ะทุกคน เราจะไปเล่นสไลเดอร์ข้างหลังเนี้ยค่ะ แต่ว่าแบบ เออ เราเอากล้องถ่ายไปด้วยไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวกล้องมันจะพัง มันโดนน้ำไม่ได้ มันไม่ waterproof อะค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เอาเป็นว่า บ๊ายบายนะ นี่เพื่อนแคตตี้เอง ถ้าทุกคนไม่รู้จัก ยินดีที่ได้รู้จัก